วัด
คำประมง
อำเภอ
พรรณานิคม
จังหวัด
สกลนคร
เรากำลังรุกไล่
โรคมะเร็ง
เราจะชนะไหมคะ
ชนะแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
หลักการก็ตามนโยบายของรัฐบาล และก็ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขนะครับท่านชลน่านศรีแก้วในฐานะประธานคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติท่านก็มีนโยบายว่าเราจะต้องดูคนไข้ให้ครบนะฮะทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่ครรภ์มารดาจนถึงเชิงตะกอนนะครับคราวนี้ในการดูแลผู้ป่วยในระยะท้ายเนี่ยนะครับการไปดูแลในในหน่วยบริการตามระบบเดิมเนี่ยอาจจะอาจจะทำให้เกิดความแออัดนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยที่ที่มีความประสงค์จะใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายเนี่ยให้ให้มีความสุขที่สุดนะครับดังนั้นในการใช้ชุมชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยจึงเป็นนโยบายสำคัญนะครับของท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับดังนั้นที่เนี่ย จึงเป็นการเปิดนะฮะสถานชีวาภิบาลแห่งแรกนะครับโดยที่เริ่มที่วัดคำประมง นะครับซึ่งวัดเนี่ยมีความพร้อมนะครับมีท่านพระอาจารย์เนี่ยได้ได้ดำเนินการครบวงจรมีทั้งการดูแลมิตินะฮะร่วมกับหน่วยบริการในการดูแลทางด้านสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญคือมีการดูแลทางจิตวิญญาณนะครับมีการใช้หลักการทางพระพุทธศาสนาการดูแลด้วยจิตวิญญาณมีการเอาศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยมาร่วมในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเมื่อกี้เราได้ไปดู คนไข้หลายคนนะครับที่มาด้วยมาด้วยระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็มีความทุกข์ทั้งทั้งตัวผู้ป่วยเองมีความทุกข์ทั้งญาตินะครับพอได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เงียบสงบได้รับการดูแลนะครับอย่างใกล้ชิดนะฮะจากจาก จากพระอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็จากทีมงานนะครับแล้วก็จากผู้ป่วยด้วยกันเองเนี่ยนะครับก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นพอใจดีขึ้นเนี่ยนะครับอาการทางกายก็ดีขึ้น นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดที่นี่ครับ ในการดูแล ผู้ป่วยในระยะท้ายเนี่ยอยู่ในสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพอยู่แล้วนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่านโยบายของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานบอร์ดเนี่ยท่านท่าน กำหนดให้นะครับ ตอนนี้นะครับ มีหน่วยบริการภาคเอกชนนะครับอยู่ในชุมชนหรือจะเป็นวัดเนี่ยนะครับที่มีการให้บริการอย่างนี้เข้ามาเป็นหน่วยร่วมให้บริการนะครับในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเมื่อเข้ามาเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าใช้จ่ายนะครับตามสิทธิประโยชน์นะครับที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดขึ้นคราวนี้เมื่อเป็นสิทธิประโยชน์แล้วเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืนนะครับเพราะว่าไม่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหกเดือนปีนึงแต่มันจะเป็น เป็นสิทธิประโยชน์ในระยะยาว แล้วก็จะทำให้จะทำให้วัดหรือสถานพยาบาลอื่นที่เข้ามาร่วมเนี่ยนะครับ ได้มีสิทธิ์รับงบประมาณนะไปตลอดครับ
ถ้ามีหน่วยรายย่อยแบบนี้เพิ่มขึ้นน่ะค่ะ จะช่วยในเรื่องของ อ่า ผู้ป่วยหรือว่าชี การ ไม่แน่ใจว่ามันจะยืดระยะของการไม่เสียชีวิตได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ประโยชน์ที่จะเกิด
เอาตัวอย่างที่เราเห็นดีกว่านะครับ วันนี้เรามาดูที่วัดคำประมงเราจะเห็นได้เลยนะว่ามี ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยนะที่มาด้วย ระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยมาแล้วก็แล้วก็เมื่อกี้หลวงตาบอกหามกันมานะครับแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับได้รับการดูแลนะฮะ ด้านจิตวิญญาณด้วยนะครับ ได้รับการดูแลทางด้านการแพทย์ด้วยนะฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าร่วมกับหน่วยบริการด้วยเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะครับสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติเมื่อกี้ตัวเลขที่ทางทาง พระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังเนี่ยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าความสำคัญก็คือว่าการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเวลามีคนป่วยคนหนึ่งในบ้านเนี่ยไม่ได้ป่วยเฉพาะผู้ป่วยคนเดียวนะครับแต่ทำให้ทั้งบ้านเนี่ยป่วยไปด้วยสุขภาพจิตของคนในบ้านก็ก็เสียไปด้วยการที่เราได้ดูแลคนป่วยคนหนึ่งเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของคนทั้งบ้านเนี่ยดีขึ้น
ในพื้นที่สปสชเขตแปดมีสิ่งดีๆที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบก็คือเรามีหลวงตาประพลพัฒน์แห่งวัดคำประมงซึ่งดูแลคนที่อยู่ในภาวะสุดท้ายของชีวิตให้ พบกับความสุขก่อนที่จะจากโลกไปนะครับที่วัดคำประมงจังหวัดสกลนครครับที่วัดคำประมงนั้นเราจะถือว่าเป็นสถานชีวาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยที่จะเป็นต้นแบบให้ที่อื่น ได้มาดูเป็นต้นแบบนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงของผู้ป่วยในระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็ยังมีการ ให้บริการแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นสูตรของหลวงตาที่จะสามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งที่ ไม่มีหวังแล้วจากที่อื่นนะครับก็เป็นที่พึ่งพิงของผู้ป่วยในระยะสุดท้ายของชีวิตได้ครับ
พระอาจารย์คะตอนนี้ที่เรามีอ่าสปสชเข้ามาร่วมอะค่ะในเรื่องของสิทธิ์บัตรทองที่สนับสนุนการดูแลผู้ป่วยเรื่องค่าใช้จ่ายอะค่ะจะช่วยเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับการพยารักษาพยาบาลกับเราที่นี่ยังไงบ้าง
ก็ต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้นยาต้องจ่ายเพิ่มขึ้น อะไรต่ออะไรบุคลากรก็ต้องเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายมันจะตามมาน้ำไฟ ค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยมันก็เริ่มตั้งแต่สตาร์ทอัพเลย Running เข้ามาปุ๊บ เราขอดูประวัติไข้ก่อน ว่าเขาได้รับการรักษาอย่างไร ผล ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ ผลการผ่าตัดชิ้นเนื้อ ผลเลือด ผลแลบต่างๆเนี่ยหลวงตาต้อง study หมด แล้วมาประมวลอีกทีหนึ่งว่าเราจะควรจะ treat เขาอย่างไร ด้วยสมุนไพร ให้มีการผลข้างเคียงหรือผลกระทบน้อยที่สุด แต่ให้เกิด high efficiency ต่อผู้ป่วยอย่างสูงสุด โดยโดยใช้แผนไทยที่มัน matching กับกับโรคมะเร็ง โดยใช้ตำรับยอดยาวัดกระมงนี้เป็น standard ไว้ก่อน แล้วมะเร็งจุดต่างๆ เช่นมะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งต่อมน้ำเหลือง เราก็เพิ่มตัวยาเข้าไปอีก ตัวนี้ถึงบอกว่าต้อง study ละเอียด มันไม่ใช่ว่าใครๆจะทำได้ง่าย มันต้องรู้เรื่องแผนไทยด้วย รู้เรื่องแผนปัจจุบันด้วย รู้โดยรอบศาสนาด้วย economics ด้วย ว่าเราจะช่วยคนไข้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และขณะเดียวกัน นักศึกษาทั้งในประเทศต่างประเทศ ที่เข้ามาศึกษาดูงานกับเรา เราก็ต้อง study แล้วก็อบรมสั่งสอนเขา หมอพยาบาลจากทั่วโลกมาศึกษาเนี่ย เราก็ต้องมี presentation ให้เขา หรือเราไปบรรยาย international เนี่ย เราก็ต้องบรรยายให้เขาฟังได้ คือทุกอย่างมันเป็นองค์รวมหมดโลก มันไม่ใช่ว่านั่ง make เอาจินตนาการนะ ทำงานบางทีตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง อย่างเขียนหนังสือเนี่ย สมาธิบำบัดเนี่ย หลวงตาทำตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง เดี๋ยวนี้ก็เป็นคู่มือให้ผู้ป่วยพิมพ์แจกจ่ายเป็นแสนๆเล่มโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย เหล่านี้คือเราต้องให้เขาก่อนไง อย่างในหลวงท่านทรงตรัสบอกว่าเราต้อง give อย่าไปคิด get เรา give ก็เยอะส่วน get ก็จะมาเองเนาะรู้จักให้อะนะ
แสดงว่ากระบวนการรักษาแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกัน
โอ้มะเร็งมันละเอียดอ่อนมาก มันละเอียดอ่อนไปถึงจิตวิญญาณเนี่ยเราต้องรู้ว่าคุณไปทำกรรมอะไรมาถึงเป็นอย่างนี้ <laughs> พอเห็นฟิล์มปุ๊บเฮ้ยลำไส้เป็นอย่างนี้โคลอนฆ่าหมามาใช่ไหมเขาเอาหมาทุบหัวแล้วก็ไปลวกน้ำร้อน ให้ขี้มันออก ขี้มันออก ก็ลำไส้เขาก็เป็นมะเร็งลำไส้พอดูคนไข้ปุ๊บทำไมคนไข้นี่ยังหนุ่มทำไมเลือดออกจากปากนี่แง่เลยเนี่ย ทุบหัววัวหัวควาย จริงๆเขาทุบควายทุบหัวเรื่องออก แล้วก็นอนไม่ได้มันจะร้อนไงเหล่านี้มันต้อง study ถึงจิตวิญญาณด้วย เราเรียนส่วนมากเราจะเรียนตามทฤษฎี แต่หลวงตาเรียนลึกไปถึงกรรม มันช่วยได้มากอะลูก เราเป็นชาวพุทธอ่ะ มีแต่รอวันที่หนึ่ง ไม่เราเรา study เราก็อ่านออกแล้ว เพราะว่าเราต้องศึกษาหมดไงว่าเลือดตัวนี้เกินค่าอะไร white blood cell เกินค่าอะไรตอน มันควรที่จะรักษายังไง กิจกรรมละทำวัดสวดมนต์เย็นนะ ธรรมเทศนา แล้วก็ดนตรี แล้วก็ไปลาวอร์ด ไปลาวอร์ดแต่ละห้องแต่ละตึกแต่ละเตียงเนี่ย ปัญหาจะแตกต่างกัน บางคนปัญหาลูก ลูกสาวคนเล็กเกเร ทำไงดีวะเนี่ย เราเรียกลูกสาวมาบอกกับพ่อเขาบอกว่าต่อไปลูกจะไม่เกเรแล้ว นะต่อหน้าพ่อแม่ พ่อเขาก็หลับตาตายอย่างยิ้ม เมื่อก่อนกังวลใจลูกสาวคนเล็ก แล้วเราก็ตามไปดูลูกสาวเขาอีกว่าเขาทำอย่างนั้นจริงเปล่าเออจริงเขาทำจริงเขาเข้าเรียนจริงอะไร คือสมุนไพรเนี่ยก่อนที่จะได้ยาตัวนี้มาเพราะหลวงตาเป็นมะเร็งก่อนนะ พอเป็นมะเร็งพอเราไปทีทในระบบแล้ว เลือดเลือดมันก็ยัง bleeding ตลอดเวลา ทำไงดีว่าไม้สุดท้ายนั่งสมาธิสามชั่วโมงจึงได้ยานี่มาต้มหม้อแรกแก้วแรกเลือดหยุดเลย หาหม้อไปสแกน ไป เอ็ม อาร์ ไอ ไปสมองสมองกระดูกกระเดิกไม่มีมะเร็งอยู่เลย เจาะเลือดก็ไม่มีมะเร็งเลยอันนี้คือเราก็เกิดความมั่นใจไง ตัวนี้ work นะเพราะเราทดลองตัวเองเลย สองธรรมะต้องควบคู่กันอย่าทิ้งธรรมะ อย่าทิ้งอุดมการณ์ที่เราจะต้องช่วยเหลือผู้คนเนี่ยเราจะ ตำรับตำรับยอดยามะเร็งตำรับยอดยาวัดคำมงเนี่ยซึ่งที่ที่โชว์อยู่นะไอ้นั่นแล้วก็อาจจะมีกัญชาสกัดบ้างแล้วก็มียาทา ลดอาการ อักเสบหรือ กลิ่นมะเร็งช่องคลอดเนี่ยเราเสียบเข้าไปก็ กลิ่นมันจะลดลง หรือเรานั่งนั่งอบใช้สมุนไพร มาอบ ให้ช่องคลอดมัน ยุบตัวลงมันมีเทคนิคพวกนี้ มัน มันต้องศึกษาเยอะอะนะเพราะเราทำงานร่วมกันหลายคณะแพทยศาสตร์แล้วก็ทำจุฬาแล้วก็ทำทำงานร่วมกันทุกทุกอย่างน่ะคืออะไรที่เป็นประโยชน์เราดึงมาใช้หมดสปสช.ท่านก็มีแนวคิดอย่างนี้เราก็ดึงออกมาสธ.มีที่ก็ดึงมา มาช่วยกัน แม้คุณหมออำพลจินนาวัฒนะท่านเคยมา บูรณาการใช่อย่าไปขีดเส้นใต้ เพราะ คือต้อง absorb flexible บางคนหนักเกินไปเขาก็รับไม่ไหวนะ บางคนก็ไม่ต้องการพระสวดนะก็ต้องการหมอลำนะ <laughs> ไอ้ไอ้ identity เราไม่เปลี่ยนแปลงหรอกเรามีแต่ทำให้มันดีขึ้นนะสปสช.ก็มาช่วยทำให้มันดีขึ้นอนามัยก็มาช่วยทำให้มันดีขึ้น คือต่างคนก็ต่างช่วยกันนะ เราก็ช่วยสปสช.ช่วยอนามัยช่วยกระทรวงกระทรวงก็ช่วยเรา เหมือนเราเรายิบหยิบมือไปอ่ะแล้วก็แตะมือกันทำงาน
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยรวมทั้งหมดนะคะยี่สิบปีเนี่ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย รายนะคะแต่ว่าโดย สิบ ปีแรกเนี่ยค่ะจะเป็นเฉลี่ยก็ปีละประมาณ หกร้อย คนนะคะแล้วพอช่วงหลังอะค่ะจะเป็นช่วงของโควิดที่ระบาดนะคะแล้วก็การรักษามะเร็งเนี่ยก็จะมีความเจริญทางเทคโนโลยีมากขึ้นก็เป็นเหตุให้คนไข้เองบางทีเขาอาจจะติดนัดแพทย์ทางแผนปัจจุบันด้วยนะคะคนไข้ก็จะมาเฉลี่ยปีละประมาณสามร้อยคนค่ะแต่รวมทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ หกพันห้าร้อย กว่าเคสแล้วก็จะมีผู้ป่วยที่เรารับช่วงโควิดอะค่ะแล้วไม่สามารถมาได้อันนี้เราตรวจทางทางด้าน telemedicine นะคะตรงนี้ก็ประมาณอีกร้อยกว่าคนค่ะซึ่งพอช่วงโรคระบาดหมดเนี่ยเราก็โทรให้เขาเข้ามารักษาในระบบก็มารับการรักษาที่วัดคำประมงต่อค่ะ จริงๆนี่ต้องเรียกว่าเป็นลักษณะ combine อะค่ะก็คือการรักษาหลักคือการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยร่วมกับวิถีธรรมชาติบำบัดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ต่อต้านการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันคือคือทางอโรคยาศาสตร์เนี่ยเรามีหน้าที่ให้ข้อมูลแต่คนที่เลือกการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นผู้ป่วยกับครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีพอเขารักษาจากที่นี่เสร็จแล้วเขาอาจจะไปรับการรักษาในระบบต่อไปขอรับยาเคมีบำบัดหรือว่าไปรับการฉายแสงต่อหรือการผ่าตัดก็ได้ซึ่งแต่ละเคสเนี่ยเขาก็จะขอรับคำปรึกษาจากเราเป็นเคส by เคสอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในแง่ของที่ว่าพอเขารักษาด้วยระบบนี้แล้วเนี่ยพอกลับเข้าไปถ้าเป็นในระดับโรงโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆระดับตติยภูมิซึ่งก็จะมีแพทย์ที่หลากหลายตรงนี้แหละค่ะมันจะเป็นช่องว่างอะค่ะที่คนไข้เองก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปรักษาในระบบเพราะว่ากลัวโดนดุนะคะแต่จริงๆเนี่ยพอเกิดตั้งเป็นสถานชีวาภิบาลต้นแบบเนี่ยว่ามันเป็นจุดที่เติมเต็มนะคะที่ทำให้คนไข้เขารู้สึกว่าเขามารักษาที่นี่เนี่ยก็มันเป็นเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็สามารถไปรับการรักษาต่อเนื่องในโรงพยาบาลที่เขามีสิทธิ์ในการรักษาต่อได้ค่ะจริงๆแล้วนะคะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสถานอภิบาลพักฟื้นค่ะซึ่งผู้ดูแลก็คือหลวงตาประพลพัฒน์เป็นหลักแต่พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยทางกรมการแพทย์แผนไทยและทางสาธารณสุขจังหวัดรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขอ่ะเข้ามาให้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยแต่เนื่องจากมีข้อจำกัดหลายด้านค่ะคือถ้าเกิดเราเอาบริบทของมาตรฐานสถานพยาบาลเนี่ยที่นี่จะไม่เหมือนโรงพยาบาลเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยากให้อัตลักษณ์ของอโรคยาศาลเนี่ยยังคงอยู่ก็คือว่าหนึ่งรักษาฟรี อันที่สองคือสิ่งแวดล้อม คนไข้ไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องนอนในตึกสี่เหลี่ยมๆอย่างเดียว แต่เขาได้เห็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นพอตรงนี้เราก็เลยยังยังมีความเขาเรียกว่ายังครึ่งครึ่งกลางๆ ของคำว่าเป็นโรงพยาบาล เพราะเราได้เลขที่จัดตั้ง แต่ยังไม่เป็นโรงพยาบาลในระบบ คราวนี้พอการจัดตั้งสถานชีวภิบาลเขาจะมีเกณฑ์ค่ะว่าต้องไม่เป็นสถานพยาบาล ตรงนี้แหละค่ะมันก็เลยเข้าเกณฑ์ว่าถ้าเราเป็นสถานพยาบาลก็ตั้งเป็นสถานชีวภิบาลไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเราเป็นสถานชีวภิบาลมันจะมีความยืดหยุ่นกว่า แล้วสำหรับเราเองนะคะในมุมมองของอโรคยศาสตร์เรามองว่าสถานชีวภิบาลคือมันต้องมีชีวาภิบาล ชีวาคือชีวิตชีวาค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้เข้ามาเขาต้องมีความสุข แล้วคนทำงานก็ต้องมีความสุขด้วยนะคะ ถึงเป็นที่มาของสถานชีวภิบาลต้นแบบค่ะค่ะ
อย่างนี้เรามีโรงพยาบาลแม่ข่ายไหมคะที่ที่เป็นลักษณะ
ต้องต้องเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลรับส่งต่อค่ะ ซึ่งก็จะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ อย่างห่างจากนี้ไปครึ่งชั่วโมงจะมีโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ซึ่งรับส่งต่อในกรณีที่มีเคสฉุกเฉิน หรือว่าผู้ป่วยต้องการไปรับการรักษาในระบบแผนปัจจุบัน ซึ่งเขาก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ตามหลักประกันสุขภาพของเขา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโรงพยาบาลที่รับส่งต่อเราก็จะทำทำความเข้าใจร่วมกันนะคะว่าคนไข้ขอรับแค่เพียงการดูแลแบบประคับประคองนะ ไม่ใช่เป็นการรักษาที่ aggressive หรือว่าต้องเต็มที่ต้องยื้ออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีการทำความเข้าใจกัน แล้วก็ส่งต่อเป็นตามลำดับไปค่ะ อย่างที่นี่ใหญ่สุดก็จะเป็นโรงพยาบาลสกลนคร
ดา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  มาเล็งมาเสงมาโรง พวกมันมาโกงชีวิตกู ต้องบอกนะ ต้องบอกให้รู้ว่ากูจะสู้กูไม่กลัวมะเร็ง มาโรงมาเสงมันก็เพื่อนกู ดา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 ตกลงเราจะชนะมะเร็งไหมครับ
ชนะแล้ว
ได้พระในช่วย
เขตแปด
สู้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง